เดี๋ยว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 ไปไหนกัน ไปไหนกัน
พยายามรอบพี่
เอ้าใส่ไปอีกเหรอ
ใส่ไปอีก
ตรงไหนอ่ะ
พูด ต้องอายตื่นนะเพิ่นตื่นนะครับ
ปลายนาใช่ไหม
ครับอายเพิ่นลูกเหรอเอาใจ
ปลายนาเลยเหรอ
ใช่
ใส่ไปปลายนา ใส่ไกลหน่อยใช่ไหม
ครับหลังนึงใส่ไว้พูนครับอัน
ใช่หน่อย
ข้างเขาแล้วแก่หลังนึงใส่อยู่ครับ
รอบ รอบรอบแล้วใส่ไว้ใกล้เนาะมันได้ได้แต่ปูเนาะ
ไปด้วยกันไหม
ไปดิโอ้โหไป
ไป
ไปไปด้วย ซาเล้งเลยเหรอไปไป ไปเลยโต้งขาล็อก ไปแบบธรรมดานะไม่ต้องไปแบบล็อกล็อก
สามสองหนึ่ง
รถมา มอไซค์มอไซค์โอ้รถใหญ่ เรารถ เรารถว่างก่อน ครับใจเย็นสามคัน ครับ โอ้รถยาวเลยใจเย็น นายานมั่นใจบอกรอบเนี้ย
กลัวอย่างเดียวกลัวกระปูครับแต่ว่ามีคน ผมไปบ้านมีคนเขาบอกเยอะว่าถ้ามีมีปูเอาไว้ให้เขาเลยเขาจะซื้ออยู่
ใส่ไกล อ๋อซื้อใช่ไหมปู
ครับปู
อ๋อปูก็ซื้อนะขายได้
ครับ มีคนอยากได้เยอะอยู่
บาทโอ้โห ไกลใช่ไหมเออใส่ไกลหน่อย
ใช่นี่
โอ้
ไปนี่แหละ
ใส่ไปไหนเนี่ย คันนี้เหรอ ตามไปดูครับรอบนี้ มายามปลาอีกครับใส่รอบ
ฮะ
มายามปลา รอบหนึ่ง สายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูใกล้ๆก่อน ไหน ใส่ยังไงรอบนี้ โอ้ เอาก็ใส่เลือกดีนะ
เมื่อไหร่คือเรา
คือเก่า
ใส่แต่กับปูคือเรา
ไหนไหน เจ็บปูคือเก่า โอ้ย
ใส่ใส่กะทิแต่กับปูบ่มีปลาเลย
มีปลาปูเยอะเนาะ
ปูเข้าไปก่อนเบิด
ปูเข้าไปอีกแล้วครับรอบนี้ ใส่ไกลกว่าเดิมเนาะคิดว่าน่าจะต้องมีปลา
ต้อง
เขาบอกว่าใส่ไกลๆบ้าน
เดี๋ยวต้องรอให้ฝนตกถึงจะใส่แล้วทีนี้
ใช่ไหม ปลามันมีไหมเนี่ยนาแบบนี้
มีแต่มันผมว่ามันยังไม่ลงครับ
ปลาไม่ลงคือมันจะอยู่
อยู่ทุ่งนาอยู่
อยู่ในนาในรูหมดใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้
ปลาม
มีหลังเดียวเหรอ
สองครับ
อีหลังอยู่ไหน
หลังหนึ่งใส่ไว้นู่นครับ
ฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งนู้นครับ
ฝั่งฝั่งฝั่งนาฝั่งนู้น
ครับ
อืม
ต้อง ต้องไปดูหลังนู้นก่อน
หลังนู้นก่อน อืม ไปไป
ปลายังไม่ลง
มานั่งสลานี่ก่อน
ตกไม่ใช่หรอ
ร้านญี่ปุ่น
โอ้ใส่ใส่กระใส่แล้วกับปูเนาะ ปลามันคือปูลงเหรอ
กี่ตัว หลายอยู่เนาะ
สิบกว่าตัวครับ
สิบกว่าตัวทำไงอะล่ะเอาไปขายเหรอ มีคนสั่งไหม
มีครับ
มีคนสั่งอยู่ใช่ไหมครับ มีคนสั่งอยู่
เขาอยากกิน ปนครับปนกับปูครับ
เขาซื้อซื้อยังไงถ้าขายแบบเนี้ยได้แต่ปูได้แต่ปู เขาซื้อแบบไหนโลเท่าไหร่
ต้อง เขาขายเป็นโลครับ
โลเท่าไหร่
โลละแปดสิบครับ
โลแปดสิบ
เต็ม
ยามนี่นี่ก็ได้อยู่ไหมครึ่งโลไม่ถึง
ไม่ถึงครับ
อ๋อ
โลหนึ่งมันเยอะประมาณสี่ห้าสิบตัวนู่นโล
ก็เนาะ สักยี่สิบบาทก็ยังดีเนาะ
ครับนี่ก็น้ำยี่สิบบาทเลยครับ
อืมได้ค่าน้ำมันเดินทางมาเติมมอเตอร์ไซค์ อ่า อ่ะรอบแล้วเราทอดกันเนาะกิน กันเยอะเนาะ
ครับ
สองสองหลัง ทอดกินกันก็เยอะเลยรอบนั้นไม่หมดด้วย
แต่
อืม
ตัวเล็กๆผมจะเอาไปให้ปลาครับ
ให้ปลา
ครับ
ปลากินได้เหรอปู
ผมเลี้ยงปลาครับเลี้ยงปลาอยู่บ้านครับ
ตัวเล็กๆมันปลากินได้เหรอปูมันไม่หนีบเหรอ
กินครับ ตอนนี้ผมเลี้ยงปลาอยู่ที่บ้านครับ
เลี้ยงปลาอยู่บ้าน
ทำบ่อก่อก่ออิฐครับ
อ๋อ
ก่ออิฐแล้วก็ทำเป็นอ่าง
อ่า
เลี้ยงปลาดุกครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้เยอะแล้ว
ไป
ใหญ่ประมาณ
อืม
บางตัวก็ โลแล้ว
อ่า
ปลาดุกผม แต่ผมไม่ขายผมเลี้ยงไว้ดูสวยๆงามๆครับ
อืม อืม โอเคงั้นเราไปย้ายอีกหลังนึงเนาะ
ครับ
ไปปะงั้น
ที่บ้านเลี้ยงปลาครับ บ่อปลาครับ
เดี๋ยวหลังพาไปชมบ้านหน่อยนะครับสาย
ทำแต่ ครับปลาผมเยอะครับ ตัวใหญ่ด้วยขนาดนี้เลย
โอ้
ปลาดุก
ปลาดุก
ตัวละโลก็มีตอนนี้
อ่าครับ โอเคฮะเดี๋ยวไงเราไปยามหลังต่อไป ครับครับ ไป ไหนนะสายอีกอีกหมายหนึ่งอยู่ไหนใส่ไปไหน
ไหนปากท่อเลยครับ
โอ้ย เป็นตาใส่บ่ละใส่ปลาปลาเนี่ย มีน้ำมีน้ำบ่ละเนี่ย โอ้ อ๋อน้ำไหลนี่ มันไหลน้อยจะได้บ่
โมมี่
ไม่ได้เลยบ่ ไหนขึ้นมาดู ไม่ได้เลยใช่ไหม
แต่ต้องกับปูคือเก่า
โอ้ได้ปู กี่ตัว
หลายอยู่แต่ตัวใหญ่
ปูตัวใหญ่ โอ้หลังนี้ก็ได้ปูเหมือนกัน
น้ำมันไหลอยู่แต่ปลาหมดลง
โอ้ย โต้งเป็นไง
ครับ
เป็นไงมายามรอบนี้ก็ได้ปูเหมือนเดิม
หมาน
เดี๋ยว
หมานอีปู
มาที่ปูอ่ะ
เปลี่ยนไม้เราบาน
มาที่ปู
ต่อไปในหนองปลาเราบานหนองผมไปใส่ลงในหนองเราบาน
ฮะ น้องไหน
พูดนะน้อง ในหนองหน้าคนน่ะ
น้องใน ได้แต่ปูมันเลยวะ
โอ้ยน้ำไหลที่กระปูเนาะ
ฮะ
น้ำไหลโมเป็นท่าส่งแล้วที่กระปู
โต้งเป็นไง
ครับ
สองสองไม้นี่ก็ได้ปูเหมือนเดิม
เรามีอาหารเย็นแล้วพี่
อาหารเย็นปู
ทอดทอดอีปู
วันนั้นก็ทอดไปสิโอ้
<laughs>
กินไม่หมดวันนั้น
ครับ
<laughs> กินไม่หมด โอ้ ครับ
ได้เยอะเลยฮะ ได้แต่อีปู
ครึ่งโลได้ไหมน่ะ
พี่ยัน พี่ยันพูดกับผมก่อนมาใส่เนี่ย
ว่า
แกจะใส่เอาอีปู
สาวอีปูไปขาย
ใช่ แกไม่ได้ใส่เอาปลา
เออว่าอยู่นะยัน ยันวางกับดักว่าเนี่ยใส่ เอา ตั้งใจจะเอาปูป่ะเนี่ย แกบอกว่าร้านค้า แถวบ้านให้ราคาเท่าไหร่
โลละบาทได้
โลกี่บาทนะสาย
แปดสิบครับ
แปดสิบบาท
ฮะ
โลแปดสิบ
แพงมันน่ะหมอ
มุ่งแพงกว่าปลาน่ะเนาะ อืม โอ้ย เหมือนเดิมปู เนาะ เอาถ่ายถ่ายรูปปกหน่อยถ่ายรูปโชว์ ถ่ายรูปโชว์ โชว์หน่อย เอาเจลิน
พยายามย่อไปก็กระ
ค่ะโอ้โหได้ปูเยอะเล
มา
ปูครับ
ย
ใส่รอบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปก็กระปูครับ
เราก็ได้หลายได้ใส่อยุใส่คะเนี่ย
ให้ไปต่อเดี๋ยวครับ
ใส่รอบได้แต่ปูครับ
ดองไหมเนี่ยดองไหมเนี่ยหรือว่าจะเอาไป
ว่าจะ
ไปอะไรนะไปออมหรือว่าไปปน
ครับ
อะไรนะ
<laughs>
บอกมาโอเคค่ะถ่ายเลย
เอา
ครับผม
ทอด
โต้งฮะ
ครับ
ยืนถือรอบโชว์หน่อย ซาเล้ง โอ เค
ยกยกโชว์หน่อยเตี้ย
ยกโชว์หน่อยถ่ายรูปปก เอ ครับ อะไร เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้
ครับผม ก็
ลาไปก่อนเนาะ
ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ความ โชคดีสมหวังทุกประการนะครับผม
ครับ ครับ เราจะสั่น เราจะตั้งใจรอบคลิปหน้าจะเอาปลามาโชว์ให้ได้เนาะ
ใช่ครับ
จะเอาปลามาโชว์ให้ได้นะ
ใช่ครับผม
รอบนี้ยังไม่ได้
เปลี่ยนแผนใหม่ก่อน
ฮะ
โอเค
ครับผม
เจอกันคลิปต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ นี่อะไรครับ
งูอยู่ใต้หั่นเนี่ย
อะไรนะสาย นี่อะไรนะนะสาย จับปูใส่กระด้งเหรอ
ฮะ จับปูออกจากรอบเอาออกจากรอบก่อน
อ๋อ จับปูใส่กระด้งครับ จับปูใส่คุ
งูอยู่ในไต่เหรอ
นะสายเป็นไงปู เมื่อวาน ได้ไป
เอาไปบ้านเขา เอาไปวางไว้ผมไปเนี่ยไป ซื้อกับข้าว ในบ้านในบ้านครับกลับมาเขาว่า เขาอยากไรไปปน
ขายบ่
ขายแย่งกันเอาครับแบ่งกันได้สี่สิบบาทครับ
ได้กี่บาท สี่สิบบาท
ครับ
ก็ก็หลายอยู่นะพอได้ค่าน้ำมันเนาะ โอ้ยสอง
ครับ
สองรอบ รอบรอบรอบสองอันได้สี่สิบบาท
ครับ
ขายปู
มันถ้าอะไรมันขายดีกว่าปลาครับ ปลาเขาแบบว่ามีรถ
โอ้
พุ่มพวงมาขายอยู่นะเขาเขา
อื ม ปูไม่ค่อยมีคนไปขายเนาะปูนาด้วยเนาะเนี่ยปูแท้เลย
ปูเขาว่า เขาเขาว่าป่นแซ่บเขาว่าผมก็บ่เคยป่นจักเทื่อเนาะ
อ่า อืมโอเค
เขาว่าเอาไปป่นเอาไปลาบเขาว่าแซ่บ
วันนี้ไปใส่อีกไหม
ไปใส่อยู่ครับ
โอเคโอเคไงเดี๋ยวติดตามชมครับครับ ครับ สวัสดีครับ
ต้องใส่ในหนองในวังครับ
ครับ
นี่ครับ